สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Vacheron Constantin Overseas รหัส 4600V เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยเป็นเรือนที่ผมได้ใช้งานมาพักใหญ่ ๆ แล้วนะครับ ค่อนข้างจะนานเลยนะ ก็พยายามจะเก็บรายละเอียดแล้วก็อยากจะใส่ให้นานที่สุดก่อนที่จะมารีวิวนะครับ เพื่อที่จะเล่าให้ฟังว่ามันมีดียังไง แล้วก็มันจะสมค่าตัว 800,000 กว่าบาทเกือบเกือบล้านหรือเปล่า วันนี้เราจะมาลง detail กันแบบเจาะลึกกันเลยนะครับ ซึ่งก่อนจะไปดูนาฬิกานะครับเดี๋ยวผมให้ดูกล่องกันก่อนเพราะว่ากล่องนี่มาอลังการมากนะ ด้านนอกเวลาเราซื้อมาจะเป็นกล่องกระดาษแบบนี้ เปิดมาด้านในก็จะมีถุงผ้ากำมะหยี่ที่ห่อกล่องของเราไว้อีกทีนึงนะครับ ซึ่งกล่องด้านในของเขาเนี่ยจะเป็นกล่องที่หรูหรามากนะ ดึงออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นกล่องเงาๆเลย ด้านล่างเนี่ยก็จะมีพวกอุปกรณ์ book ต่างๆ นานาคู่มืออะไรแบบนี้นะครับ ข้างในก็กรุบกริบกรุบกริบประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มีdetail อะไรเยอะมาก แต่ตัวกล่องเนี่ยต้องบอกว่าประทับใจสุดๆนะครับ อย่างเงี้ยเป็นลาย Vacheron Constantin อยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็มีปุ่มให้กดเปิดแบบนี้ เปิดเข้าไปปั๊บเนี่ยก็จะเป็นนาฬิกาเรานอนอยู่แบบนี้นะครับ ตอนที่ซื้อก็จะนอนมาแบบนี้ ซึ่งถาดอันเนี้ยสามารถยกขึ้นมาแล้วก็พลิกมาอีกด้านเป็นถาดโชว์นาฬิกาแบบ 2 เรือนได้นะครับ เผื่อจะซื้อเพิ่มเรือนหนึ่งแล้วก็อยากวางคู่กันอะไรแบบนี้ก็เก๋มากนะ อันนี้เป็นดีไซน์กล่องที่แบบเก๋ดี แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีสายแถมมาให้นะครับ ซึ่งจริงๆเรือนนี้เนี่ยแถมสายมาให้ 2 ชุดนะ อีกชุดคืออันนี้เป็นสายยางนะครับ แล้วก็สายหนัง ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนให้ดูทีหลังนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นช่องเก็บสายข้อสายที่ตัดออกไปนะครับ ก็ประมาณนี้ โอเค กลับมาดูที่ตัวนาฬิกากันเลยนะครับ นาฬิกาแบรนด์ Vacheron Constantin เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งใน Holy Trinity นะครับ หรือว่าเป็น top 3 ของโลกที่คนในวงการนาฬิกาเนี่ยให้การยอมรับมากที่สุด พอๆกับ Patek Philippe แล้วก็ Audemars Piguet เลยนะครับ สืบเนื่องด้วยประวัติศาสตร์ของเขาที่ผลิตนาฬิกามานานมากนะครับ แล้วก็ความเป็น iconic เหนือกาลเวลา แล้วก็ความที่ตัวแบรนด์เองเนี่ยจะไม่ผลิตนาฬิกาที่ราคาแบบเป็น entry level เลยนะ คือเริ่มต้นมาก็ 6 7 แสน8แสนล้านหนึ่งอะไรแบบนี้เป็นอย่างต่ำเลยนะครับ ดังนั้นก็เลยถือว่าเป็นหนึ่งในแบรนด์แบบ High Class High End มากๆ แบรนด์หนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้ ซึ่งหนึ่งในรุ่นที่นิยมมากที่สุดของเขาเนี่ยก็คือรุ่น Overseas นะครับ ซึ่งเป็น Line Up Sport ที่แบบเรียกว่าตีคู่มากับพวก Nautilus แล้วก็ Royal Oak ของทั้ง 2 แบรนด์ที่เป็น Holy Trinity เหมือนกันได้สบายๆเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดเทียบความนิยมกันก็ต้องยอมรับว่าในช่วงที่มันผ่านมาเนี่ย Vacheron Constantin Overseas เองยังไม่ได้รับความนิยมเท่ากับพวก Nautilus หรือว่า Audemars Piguet Royal Oak นะครับ คือในช่วง 2-3 ปีก่อนหน้านี้เนี่ย ถ้าเกิดใครยังพอจำกันได้นะ มันจะมีช่วงหนึ่งที่Patek แล้วก็ AP เนี่ยราคาขึ้นแรงมากๆนะครับ คือราคาบวกกันแบบเท่าตัวแบบบวกกันขึ้นยอดดอยอะไรกันแบบจริงจังเลยอะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่Patek AP หาซื้อได้ยากมาก แล้วก็ราคามันเนี่ยเรียกว่ามันสูงเกินไปอะดังนั้นคนก็เลยมามองแบรนด์รองนะครับ ซึ่ง Vacheron เนี่ยก็เลยได้อานิสงส์ไปเต็มๆเลยนะ เพราะว่าเป็นหนึ่งใน Holy Trinity เหมือนกันที่ราคายังไม่ขึ้นเท่าไหร่ คนก็เลยแห่มาจอง Oversea ในไซส์ปกติกันนะครับไซส์ 41 มิล 42 มิลบ้างแล้วแต่ทำให้ก่อนหน้านี้เนี่ยตัว Oversea ก็ราคาขึ้นแรงมากๆนะครับอย่างรุ่นที่เป็นรุ่น 41 มิลหน้าน้ำเงินเนี่ยราคาป้ายมันประมาณ 800,000 กว่าบาทอะแต่ว่าราคา resale เนี่ยเคยขึ้นไปถึงประมาณ1.6 ล้าน 1.7 ล้านเลยนะครับซึ่งถือว่าเป็นยุคเฟื่องฟูของ Vacheron แบบยุคสั้นๆในช่วงหลายๆปีก่อนหน้านี้เลยนะแต่ว่าแน่นอนนะครับพอสถานการณ์เนี่ยมันกลับมาแบบซบเซาลงนะครับตลาดนาฬิกาเริ่มแบบไม่พุ่งแรงเหมือนเมื่อก่อนละเพราะคนเก็งกำไรก็เริ่มหายไปค่อนข้างจะเยอะละราคา Patek ก็ลงราคา AP ก็ลงแน่นอนว่า VC ก็ลงด้วยนะครับจนล่าสุดเนี่ยราคาของตระกูล VC Oversea ทั้งหลายที่มันเคยแพงกว่าราคาป้ายเท่าตัวเนี่ยมันกลับมาใกล้ๆราคาป้ายแล้วนะแต่ถ้าว่าในการซื้อเองจากบูติกเนี่ยก็ยังถือว่าทำได้ยากอยู่นะครับเพราะว่าต่อให้นาฬิการาคามันกลับมาเป็นราคาป้ายแล้วอ่ะไม่ได้ resale กันเยอะแล้วแต่ว่าจำนวนการผลิตมันก็ยังน้อยอยู่ดีนะครับการที่เราจะเดินเข้าไปซื้อในบูติกแล้วแบบอยากได้หน้าน้ำเงินสักเรือนหนึ่งอ่ะมันก็ต้องรอคิวแบบเป็นหลักหลายๆเดือนหรือว่าหลักปีอยู่ดีนะไม่ใช่แบบซื้อได้โดยง่ายเหมือนแบบในยุคก่อนๆที่มันจะเฟื่องฟูอะไรแบบนั้นนะครับซึ่งผมเองเนี่ยก็เป็นคนที่คอยติดตามแบรนด์นี้มาตลอดนะตั้งแต่ก่อนที่เขาจะราคา resale แรงละนะครับผมก็อยากได้ตัว Oversea เนี่ยมาพักใหญ่ๆละแต่ปัญหาหนึ่งเลยของตัว Oversea ไซส์ปกติที่เขาเคยมีมาก่อนหน้านี้นะครับก็คือมันจะมีขนาดที่ใหญ่มากนะครับคือ 41 มิลเนี่ยมันฟังดูเหมือนจะแบบไม่ได้ใหญ่เวอร์อะไรใช่ไหมครับแต่ด้วยความที่มันเป็น Integrate Bracelet เนี่ยแล้วก็ตัวสายมีความหนาทรงเคสดูใหญ่ๆหน้าปัดดูใหญ่ๆผมเนี่ยพอใส่ไซส์ 41 มิลเข้าไปอ่ะรู้สึกว่าแบบมัน Sport เกินไปแล้วก็ไซส์มันแบบเกินไปนิดนึงยิ่งถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นพวกสายยางอย่างเงี้ยสายยางมันก็จะแทงออกมามีการแบบตีโค้งออกมานอกข้อมือผมเยอะมากๆนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าผมอยากได้นาฬิกา Oversea ที่ไซส์มันเล็กลงอ่ะจริงๆอ่ะในใจอ่ะอยากได้ประมาณไซส์ 37 มิลนะครับซึ่งจริงๆเนี่ย Oversea มันมี 37 มิลด้วยนะแต่ว่าในตลาดเนี่ยมันจะเป็น 37 มิลที่หน้าตาไม่เหมือน 41 มิลนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะมีหน้าปัด sub-dial เล็กๆอ่ะเป็นของวินาทีอ่ะอยู่ด้านซ้ายซึ่งแบบดูแล้วกวนตามากนะครับคือดูแบบไม่ได้สวยเท่าตัวใหญ่อ่ะทั้งที่ไซส์มันเหมาะสมไซส์มันอยากได้แล้วนะครับผมก็ได้แต่เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่ที่ Vacheron เนี่ยจะทำนาฬิกาที่หน้าตาเหมือน Oversea ไซส์ 41 มิลแบบเป๊ะๆเลยอ่ะแต่แค่ย่อไซส์ให้มันเล็กลงอ่ะอยากแบบให้มันเท่านั้นเลยนะครับไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเยอะขอแค่มันเล็กลงก็พอแล้วจู่ๆเมื่อไม่นานมานี้นะครับ Vacheron ก็มีการเปิดตัว Oversea 34 มิลขึ้นมาซึ่งผมเห็นข่าวครั้งแรกแล้วผมตกใจมากนะครับเพราะว่าเหมือนกับสิ่งที่เรารอคอยมันมาถึงแล้วนะครับเพื่อนๆผมก็เลยสอบถามกับทาง Vacheron ประเทศไทยไปนะครับว่าผมจะสั่งจองได้ไหมผมจะมีโอกาสได้ไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้ประมาณปี2ปีอ่ะผมก็เคยไปสั่งจองหน้าน้ำเงินของตัว 41 มิลมาแล้วรอบหนึ่งนะครับแล้วก็รอของมาประมาณ2ปีละก็ยังไม่เคยได้รอบนี้ขอเปลี่ยนเป็นไซส์เล็กได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับผมก็ไปจองอะไรเรียบร้อยเลยซึ่งทางบูติกตอนแรกบอกว่าก็จองได้ครับแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะเกิน5ปีน่าจะได้ของผมก็คิดในใจว่าโอเค อย่างน้อยก็ยังพูดว่าไม่เกิน 5 ปีก็ยังดีดีกว่าไม่บอกว่าได้อะไรยังไงเมื่อไหร่เลยระบุไม่ได้อันนั้นก็จะแบบรอแบบไร้ความหมายเลยอันเนี้ยมันยังพอมีลุ้นหน่อยพอผ่านไป 4-5 เดือนหลังจากวันที่ไปจองเนี่ยปรากฏว่าบูติกก็ติดต่อมานะครับแล้วบอกว่าเรือนที่ผมจองเนี่ยได้แล้วนะคุณปอนผมก็แบบเฮ้ยทำไมมันได้เร็วจังเลยนะครับผมก็คิดไปคิดมานะครับหรือว่ามันอาจจะเป็นอานิสงส์จากการที่เราอะไปลงชื่อจองตั้งแต่ก่อนที่มันจะมาเป็นบูติกแล้วนะครับคือผมจองตั้งแต่ตอนที่เขาอยู่กับเพนดูลัมละจองตัวหน้าน้ำเงิน 41 มิลไปนานมากๆแล้วก็แสดงความจำนงชัดเจนว่าชอบอยากได้นะครับอยากเอามาใช้ไม่ได้จะมาขายอะไรแบบนี้อาจจะเพราะด้วยการลงชื่อไว้ตั้งแต่ตอนนั้นหรือเปล่านะครับทำให้ตอนที่ผมมาลงชื่อที่บูติกใหม่เนี่ยมันก็อาจจะมี record ตามมาด้วยหรือว่าพนักงานขายที่อาจจะเป็นชุดเดิมที่ก็รู้จักผมตั้งแต่ตอนเพนดูลัมเนี่ยเขาก็รู้แหละว่าผมก็อยากได้จริงๆผมก็รอมานานจริงๆผมก็เลยได้เรือนนี้ค่อนข้างจะเร็วกว่ากำหนดที่ผมคิดไว้ประมาณหนึ่งเลยนะครับซึ่งจากวันที่ผมได้นาฬิกามาเนี่ยผมก็ใส่แบบบ่อยมากๆเลยนะใส่แบบค่อนข้างจะจริงจังใส่ให้มันแบบมากที่สุดเพื่อที่จะดูว่าเรือนนี้มันมีอะไรที่ต้องมาเล่าให้ฟังกันบ้างนะครับซึ่งวันนี้มาลง detail นาฬิกากันเลยดีกว่านะหลังจากที่เกริ่นกันมานานพอสมควรเลยอันดับแรกที่ผมอยากให้ดูนะครับก็คือเรื่องของหน้าปัดนั่นเองนะคือวาชรองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในนาฬิกาที่ขึ้นชื่อว่าทำสีหน้าปัดได้สวยมากๆแบรนด์หนึ่งของโลกเลยนะครับเอาอย่างสีน้ำเงินของวาชรองเนี่ยเป็นสีหนึ่งที่แบบมองแล้วแบบมันมีความอิ่มมีความเข้มแล้วก็มันเหมือนกับดูดความสนใจเราเข้าไปในหน้าปัดได้ดีมากๆนะคือสีมันจะแบบไม่เหมือนน้ำเงินของแบรนด์อื่นประมาณนึงเลยนะครับเพราะว่าอันเนี้ยมันจะแบบ deep blue มากๆนะครับแล้วก็เวลามันเล่นแสงเนี่ยมันจะมีความแบบ saturate อะหรือว่าความอิ่มของสีที่มันเห็นชัดขึ้นมานะแต่ว่ามันไม่ได้เป็นน้ำเงินที่สว่างอะมันเป็นเฉดที่แบบคือมันมืดอะแต่ว่าสีมันอิ่มอะนะครับประมาณนั้นเลยนะคืออธิบายแบบได้ยากมากๆเพื่อนๆต้องมาดูตัวจริงอะแล้วมันจะเห็นเลยว่าความสวยของหน้าปัดน้ำเงินของเขาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับแต่สามารถพูดได้แบบรวมๆเลยว่านี่คือหนึ่งในหน้าปัดสีน้ำเงินที่สวยที่สุดเท่าที่ผมเคยมีมาบนนาฬิกาเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งตัวสีน้ำเงินเนี่ยเรียกว่าเป็นสีพิเศษนะที่เป็น boutique exclusive นะครับก็คือเราไม่สามารถจะซื้อได้ผ่านตัวแทนนะสำหรับสีนี้ต้องซื้อผ่านทางบูติกของวาชรองโดยตรงนะเผื่อใครไปต่างประเทศแล้วแบบไปเจอพวกตัวแทนที่ขายวาชรองเนี่ยก็จะมีสีอื่นๆกันนะครับสีนี้ต้องแบบ boutique only เท่านั้นเลยทำให้มันก็ยิ่งหายากขึ้นไปอีกนะครับตระกูลหน้าน้ำเงินของวาชรองเนี่ยมันแบบมีเงื่อนไขเพิ่มขึ้นอีกประมาณหนึ่งนะครับส่วนตัว marker ต่างๆนานาเนี่ยวาชรองก็ทำมาแบบเป็นสไตล์เรียบๆนะครับคือมาแนวเหลี่ยมๆตัดมุมมานิดนึงนะแล้วก็การเล่นเงาความเนี้ยบของเข็มนาทีเข็มชั่วโมงพวกนี้อันเนี้ยหายห่วงอยู่ละตามภาษานาฬิกา Holy Trinity นะถ้าเกิดมองด้วยแบบระดับ macro ใน detail จริงๆเนี่ยคือจะขัดมาคมกริบขัดมันเนี้ยบมากแทบไม่เห็นพวกความขรุขระหรือว่าความแบบเป็น flaw หรือว่าความที่มันดูงานหยาบอะไรแบบนี้มันจะหาไม่ได้เลยบนนาฬิกาตระกูลนี้นะครับแล้วก็ตัวโลโก้เนี่ยจะมีโลโก้สัญลักษณ์ของเขาเนี่ยอยู่ด้านบนแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเป็นการสกรีนชื่อลงไปประมาณแบบนี้ส่วน lume ก็มีมาให้ครบๆเลยนะครับเห็นนาฬิกาจิ๋วๆเล็กๆแบบนี้เนี่ยแต่ว่า lume เข้าที่มืดแล้วแบบโอเคเลยนะสว่างขึ้นมาใช้งานได้แบบสบายหายห่วงเลยนะครับส่วนตัวเครื่องของเรือนนี้เนี่ยรหัสจะเป็น 1088/1 นะสามารถขึ้น lug ด้วยมือได้นะครับเม็ดมะยมก็เป็น screw down crown นะคลายออกมาก่อนแล้วก็ หมุนขึ้นอันนี้ขึ้นลานด้วยมือได้เลย feeling จะหนืดๆหน่อยนะครับแต่ว่าจะรู้สึกได้ถึงการขยับเฟืองด้านในที่แบบมันค่อนข้างจะละเอียดนะคือความรู้สึกดูดีมากนะครับแล้วก็ power reserve เนี่ยได้แค่ 40 ชั่วโมงซึ่งถือว่าน้อยมากนะอันนี้ต้องบอกกันเลยว่าเป็นนาฬิกาที่ต้องอาศัยการใส่ใช้งานที่บ่อยมากๆประมาณหนึ่งนะครับเพราะว่าแค่แบบไม่ถึง2วันอะลานมันก็หมดละดังนั้นถ้าเกิดใครจะถอดทิ้งไว้วันศุกร์สมมติว่าใส่ไปทำงานอะแล้วแบบจะกลับมาใช้วันจันทร์เนี่ยอันนี้หมดเรียบร้อยแล้วนะต้องมานั่งไขใหม่ขึ้นลานใหม่ประมาณหนึ่งนะครับซึ่งถ้าเกิดใครจะใช้เรือนนี้แนะนำว่ามีกล่องหมุนไว้สักอันนะให้มันขึ้นลานให้อัตโนมัตินะจะดีกว่านะแม่ประยมเนี่ยดึงมาทีนึงนะครับหมุนลงเป็นการตั้งช่องวันที่ด้านขวาแล้วก็ดึงมาทีนึงเนี่ยเป็นการตั้งเวลาประมาณนี้นะครับใช้งานง่ายๆเลยส่วนกระจกก็เป็น sapphire crystal นะแล้วก็การตัดแสงเนี่ยถือว่าทำได้ดีระดับหนึ่งเลยนะครับแต่อาจจะยังไม่ได้เคลียร์เกลี้ยง 100% นะคือบางมุมก็จะมีสะท้อนอยู่บ้างแต่ว่าโดยการใช้งานโดยทั่วไปอ่ะกระจกใสใช้ได้เลยนะครับเห็นหน้าปัดสีน้ำเงินได้ชัดเจนดีส่วนจุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของตัวเคสนะครับดีไซน์เคสของเขาเนี่ยเรียกว่าเป็นหนึ่งในดีไซน์ที่มีความ unique แล้วก็มีเอกลักษณ์มากๆนะเพราะว่าทรงเนี่ยจะแบบมีความอ้วนๆหน่อยนะครับแล้วก็ตัวขอบ bezel เนี่ยมีการดีไซน์แบบเป็นขามา6ขาแบบนี้ซึ่ง Vacheron Overseas ในรุ่นเก่าๆเนี่ยอาจจะมีขาประมาณ8ขานะครับซึ่งการลดเหลือ6ขาเนี่ยผมว่ามันทำให้แบบมันดู modern ขึ้นนะแล้วก็ดูแบบสะอาดเรียบร้อยดู clean ตามากขึ้นแต่ว่าไอ้ขาตรงเนี้ยที่มันมีการขัดเงามาเนี่ยมันจะเป็นรอยง่ายมากเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆลองดูด้านขวานะอันเนี้ยผมก็ใส่ใช้งานแบบไม่ได้ไปลุยอะไรมามากนะมันก็จะมีรอยขนแมวเกิดขึ้นแบบเนี้ยที่มันเป็นเส้นนำสายตาเรานะครับคือเห็นชัดมากอ่ะคือแน่นอนนะครับตำแหน่งที่ไอ้ตรงขามันอยู่อ่ะมันเหมือนแบบทำมาเพื่อปกป้องตัวกระจกเพื่อปกป้องตัวเคสนะครับเหมือนเป็นจุดรับแรงกระแทกโดยตรงเลยอ่ะเหมือนกับขอบ bezel ของนาฬิกา Sport ประมาณนั้นเลยอ่ะดังนั้นพอ texture มันเป็นการขัดเงาแบบนี้นะครับมันก็จะเลี่ยงพวกรอยขนแมวรอยขีดข่วนได้ยากมากๆนะอันเนี้ยคนจะซื้อใช้งานเรือนนี้ต้องทำใจเรื่องรอยไว้ก่อนเลยนะครับอารมณ์เหมือนกับ Cartier Santos เลยนะครับผมว่าให้ category ความเป็นรอยง่ายอยู่ในระดับใกล้กันเลยนะครับตรงเนี้ยยังไงมาแน่นอนนะไม่ว่าจะเลี่ยงแบบไหนนะครับซึ่งถามว่าซีเรียสไหมก็ยอมรับตามตรงว่าวันแรกๆก็มีหวั่นเหมือนกันนะครับคือตอนที่ใส่มาวันแรกเนี่ยหวงไงคือนาฬิกาลูกรักอ่ะเพิ่งได้มาทุกคนมันเห่ออยู่แล้วนะครับไม่มีใครที่ซื้อนาฬิกาใหม่ราคาเกือบล้านวันแรกแล้วแบบจะไม่กลัวรอยอ่ะอันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนก็เป็นนะแต่พอมันเกิดรอยแรกรอย2รอย3แล้วอ่ะหลังๆมาเริ่มปลงละนะครับก็ใส่ใช้งานไปนาฬิกาเราซื้อมาใส่อยู่แล้วก็ไม่ได้มีปัญหารบกวนจิตใจละนะครับอันนี้ก็เลยแบบเอามาเล่าสู่กันฟังไว้ก่อนว่ามันจะเกิดขึ้นแน่ๆนะให้เพื่อนๆทำใจรอไว้เลยสำหรับคนที่จะซื้อนะครับส่วนทรงเคสเนี่ยเรือนนี้มาแนวเพรียวบางมากๆนะเป็นนาฬิกา sport luxury เรือนหนึ่งที่แบบใส่สบายมากที่สุดนะครับแล้วก็เคสขัดเงามาแบบดีเวอร์มากๆเลยอ่ะคือคุณภาพการขัดเงาของเขาเนี่ยต้องบอกว่าแค่จับปั๊บเนี่ยเรารู้ได้เลยว่านี่คือนาฬิกาที่ราคาหลักแบบเกิน 500,000 บาทนะครับเพราะว่า texture การขัดของเขาเนี่ยมันจะดูละเอียดมากอะแล้วมันจะดูมีมิติที่ไม่เหมือนกับนาฬิกาอื่นๆเลยนะคืออย่าง texture ทั่วไปอะมันจะแบบมีความเป็นเส้นที่เห็นเป็นริ้วที่มันชัดเจนหน่อยดูออกว่าใช้เครื่องจักรใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยแค่เรามองปั๊บเนี่ยเราก็รู้สึกได้เลยว่านี่มันคืองาน handmade ที่มันมีความแบบ pattern ที่มันดูไหลลื่นดู smooth แล้วก็ ดูมีความรู้สึกได้เลยว่ามันเป็นสายที่คุณภาพดีมากๆอ่ะคือแค่เรามือลูบๆดูนะครับเราก็จะแบบรู้สึกถึงความลื่นแล้วก็ความเนียนของตัวผิวโลหะที่ไม่รู้สึกถึงการลูบ steel เลยอ่ะผมรู้สึกเหมือนแบบการลูบไปที่ผ้าไหมลื่นๆผิวเนียนๆสักผืนหนึ่งมากกว่านะครับแล้วก็ลองดูแต่ละข้อที่มันเชื่อมต่อกันนะส่วนที่แบบมันเป็นการขัดเงาเนี่ยมันก็คมมากนะครับส่วนเชื่อมต่อขัดเงาขัดด้านที่มันซ่อนไปด้านในเนี่ยตรงมุมทั้งหลายเนี่ยต้องบอกว่าไอ้มุมอะไรพวกนี้ทำยากมากนะคือต้องแบบอาศัยการขัดตามซอกตามหลืบที่แบบมันใช้เทคนิคชั้นสูงมากจริงๆนะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็ลบเหลี่ยมมุมของสายมาด้วยซึ่งแบบถือว่าสุดยอดมากนะครับอันนี้แค่จับปั๊บก็ขนลุกแล้วอะนี่คือหนึ่งในสายที่คุณภาพดีที่สุดอันดับต้นๆของโลกเลยเหมือนกันนะครับตีคู่มากับพวก Nautilus แล้วก็ Audemars Piguet ได้สบายๆเลยแต่ว่า feeling เนี่ยจะต่างกันประมาณนึงนะอย่าง Royal Oak เนี่ยจะคมกว่านี้อีกนะครับคือจะคมเรียบแบนนะครับสะท้อนแสงแวววาวมาก Nautilus เนี่ยก็จะไปทางมนไปเลยนะครับมนมนอ้วนๆกลมๆไปเลยอันเนี้ยมันเหมือนแบบอยู่ตรงกลางอะระหว่างความคมของ AP แล้วก็ความมนของ Nautilus นะครับซึ่งก็ดีมากนะอันนี้เป็นสายที่ผมชอบมากเลยส่วนฝาหลังก็เปิดโชว์เครื่องมาแบบนี้นะครับตัวโรเตอร์ที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นโรเตอร์ที่ผลิตมาจากทองคำแท้ด้วยนะอันนี้ก็สวยงามมากๆนะครับคือเครื่องของพวกตระกูล Holy Trinity เนี่ยต้องบอกว่ามันสุดยอดมากอยู่แล้วอะนะครับนั่งมองได้ทั้งวันเลยเบื่อๆไม่มีอะไรทำแค่พลิกนาฬิกามาดูฝาหลังเนี่ยก็มีความสุขในการมองแล้วนะครับอันนี้สุดยอดมากแล้วก็ด้านหลังสายเนี่ยจะมีการสกรีนเป็นพวกเท็กซ์ตัวอักษรต่างๆนานาไว้ด้วยนะครับประมาณนี้นะก็ detail ค่อนข้างจะสุดยอดมากเลยนะครับส่วนขนาด case size ของเรือนนี้เนี่ยถ้าเกิดตามหน้าเว็บไซต์เขาบอกว่า 34.5 มิลวัดออกมาก็ใกล้ๆกันเลยนะครับใกล้ๆ 34.5 เลยความหนาอยู่ที่ 9.4 มิลเท่านั้นซึ่งถือว่าใส่ใช้งานดีมากนะแล้วก็ lug to lug ผมวัดจากส่วนที่แบบกลางที่สุดเลยนะครับของสายข้อแรกเลยนะอยู่ที่ 46.1 มิลน้ำหนักของสายเหล็กนะครับเวอร์ชั่นผมตัดสายออกไปแล้วประมาณหนึ่งนะวัดออกมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 99 กรัมนะครับซึ่งสายที่ผมตัดออกเนี่ยตัดไป 3 ข้อนะดังนั้นเนี่ยคนที่ข้อมือใหญ่ประมาณหนึ่งอ่ะจะใส่ไม่ค่อยได้นะครับคือมันเป็นนาฬิกาไซส์เล็กอ่ะมันก็เลยทำมาสำหรับคนไซส์เล็กจริงๆนะผมตีว่าคนข้อมือประมาณสัก 6.75 นิ้วเนี่ยอันนั้น maximum ที่จะใส่ได้ละนะครับคือยังไง safe safe อ่ะขอต่ำกว่า 6.5 นิ้วไว้ก่อนดีกว่าน่าจะชัวร์สุดว่าจะใส่ได้แน่ๆนะครับไม่ต้องมาซื้อข้อสายเพิ่มส่วนอีกหนึ่งไฮไลท์ของตัวสายเขานะครับก็คือระบบการที่เราสามารถขยับสายให้มันกว้างขึ้นได้อีกประมาณมิล2มิลน่ะโดยที่เราไม่ต้องใช้การกดหรือว่าการทำอะไรใดๆที่มันยุ่งยากเลยนะครับสมมุติว่าเวลาเราใส่สายบนข้อมือใช่ไหมครับแล้วแบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยสายมันแน่นจังเลยอ่ะอยากจะขยายช่วงที่แบบมันอากาศร้อนๆอบอ้าวสักนิดหน่อยเราสามารถดึงข้อสายแบบนี้กึกให้มันขยายได้เลยนะครับประมาณ2มิลนะซึ่งมันเป็นระบบที่แบบโอ้โหผมเห็นครั้งแรกแล้วแบบมันเจ๋งมากๆเลยนะคือตอนนี้อย่าง Patek Philippe เองอ่ะก็เริ่มมีการใช้ระบบเนี้ยกับนาฬิการุ่นใหม่ๆของเขาอ่ะอย่างตระกูล 5712 Rose Gold อ่ะก็เริ่มมีการ implement ระบบเนี้ยเข้าไปใช้แล้วนะครับซึ่งผมว่ามันเป็นอะไรที่เปลี่ยนชีวิตมากๆเลยอ่ะจากเดิมที่แบบเราต้องมาคอยถอดข้อนะครับใส่ข้อเข้าไปหรือว่าบางแบรนด์เนี่ยอาจจะต้องมีปุ่มที่กดเข้าไปแล้วก็เลื่อนเข้าเลื่อนออกใช่ไหมครับแต่เวลาทำกลไกที่ต้องกดอ่ะมันต้องทำ buckle ใหญ่แล้วมันจะดูไม่สวย ซึ่งอันเนี้ยเขาเหมือนแบบเป็นการทำให้มันลบปัญหาทุกอย่างไปเลยนะครับ buckle ก็ยังเล็กลงเหมือนเดิมได้อยู่นะครับ ไม่มีอะไรมากวนตามาก แล้วก็การสวมใส่บนข้อมือเนี่ยยัง perfect อยู่ แต่ก็มีการสามารถขยับได้อีกประมาณเป็นมิลหลายมิลเลยอะซึ่งไม่ใช่ขยับได้แค่ข้างเดียวนะครับเพื่อนๆ สามารถดึงข้างนี้ได้ด้วยนะครับ นี่อย่างนี้เลย แล้วก็เวลาเราจะเก็บเข้าไปเราก็แค่ดันกลับเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้หลายๆคนจะคิดแล้วว่า เอ๊ะ แล้วอย่างเงี้ยเวลาเราใส่อยู่อ่ะมันไม่ออกมาเองเหรอ มันแบบไม่กระเด้งออกมาเองเหรอ จริง ๆ ต้องบอกว่าไม่นะ คือตอนแรกผมก็ถามพนักงานเขาเหมือนกันนะว่า เอ๊ะ อย่างนี้แล้วเราใส่แล้วมันจะเด้งเองไหม มันจะมีปัญหาไหม แต่ว่าในการใช้งานจริงอ่ะ มันต้องมีแรงดึงแบบถูกมุมประมาณหนึ่งนะครับ มันถึงจะเด้งออกมาได้แบบนี้นะ คือถ้าเกิดจะเอาแรงดึงที่แบบมันดึงจากอย่างเงี้ยข้างๆอ่ะ อันนี้ผมว่าออกมาได้ยากมากเลยนะครับ แล้วก็เวลาการใส่นาฬิกาเราอะแรงโมเมนตัมแรงเหวี่ยงของนาฬิกา มันไม่ได้มากพอที่จะทำให้ตรงนี้มันออกมาได้เองนะครับ ดังนั้นมั่นใจได้ว่าไม่ออกมาเองแน่นอนนะ แต่ว่าเวลาเราดึงเนี่ยก็ไม่ต้องใช้แรงอะไรเยอะเลยนะครับ คือแบบออกแรงเบาๆอย่างเงี้ยปุ๊บได้ละนะครับ ใช้งานเสร็จก็ดึงกลับเข้าไปปั๊บเรียบร้อยนะครับเนี่ยระบบล็อกด้านหลังเขาลองดูนะเนี่ยมันจะเป็นขั้นเล็กๆแบบนี้นะครับ มันจะมีช่องว่างเหลือนิดนึงแล้วก็ snap กลับเข้าไปได้แบบนี้นะครับปุ๊บสุดยอดอันนี้เป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกได้เลยว่านาฬิกามันคุ้มขึ้นมาทันทีเลยกับไอ้ระบบพวกนี้นะครับ คือใส่ใจมาดีมากๆ อ่ะมาลองขึ้นข้อกันเลยดีกว่านะครับ ข้อมือผม 5.5 นิ้วหรือ 14 เซนนะครับ ก็ใส่อยู่บนข้อออกมาประมาณนี้เลย ก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในนาฬิกาที่ perfect size ที่สุดสำหรับข้อมือผมเลยนะครับ คือ 34.5 มิล แล้วก็มาในทรง integrate bracelet เนี่ยมันเหมาะอยู่ละ เพราะว่าถ้าเกิดเราดูจากด้านข้างนะครับ จะเห็นว่าตัวขามันแบบ slope เอียงลงมารัดข้อมือผมในความรู้สึกหรือว่า feeling ที่ผมไม่เคยสัมผัสมาก่อนนะครับ คือก่อนหน้านี้ผมก็จะใช้แต่นาฬิกาแบบไซส์ใหญ่ๆหน่อย แล้วแบบมันจะมีความกลางประมาณนึงอะอย่าง AP 37 มิลอะผมยังรู้สึกว่ามันกลางนิดนึงเลยนะครับ ทั้งๆที่ขนาดหน้าปัดมันลงตัวแล้วอะแต่ว่าทรงสายของ Integrate Bracelet เนี่ยมันจะกินพื้นที่ข้อมือเยอะกว่าชาวบ้านนิดนึงนะ แต่อย่างเรือนนี้ต้องบอกว่า โอ้โห มัน perfect fit ลงตัวมากๆเลยนะครับ ดังนั้นใครที่ข้อมือมาเล็กๆอ่ะแบบต่ำกว่า 6 นิ้วลงมานะครับ หรือว่าข้อมือเท่าผมเนี่ยจะแบบถูกใจกับเรือนนี้ได้แน่นอนนะครับ อันนี้ผมไม่ต้องลุ้นเลยนะ ยังไงมันเป็นเนื้อคู่สำหรับคนข้อมือเล็กแน่ๆนะ ซึ่งก็จะมีคำถามหนึ่งสำหรับคนที่ยังไม่เคยลองใส่ก็คือ 34.5 มิลเนี่ยมันเล็กเกินไปสำหรับข้อมือผู้ชายหรือเปล่านะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยนาฬิกาเล็กๆที่ผู้ชายใส่อะถ้าเกิดไม่ใช่ dress watch บางๆ สายหนังนะ 36 37 นี่ก็น่าจะเล็กประมาณหนึ่งแล้วนะครับเขาก็เรียก boy size กันแล้วอะแต่อันเนี้ยมาขนาดแบบเกือบๆจะ lady แล้วอะผมก็ต้องบอกว่า ทีแรกอะกังวลเหมือนกันนะครับว่ามันจะเล็กเกิน แต่ด้วยความที่แบบมันเป็นทรงเคส integrate bracelet เนี่ยเวลาเราใส่ปั๊บเนี่ยมันจะเหมือนกับนาฬิกาเนี่ยมันกินพื้นที่บนข้อแขนเรามากกว่าปกติอยู่แล้วนะครับทำให้เวลาเรามองปั๊บเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบมันมีตัวสายอย่างเงี้ยที่มันเชื่อมต่อกับตัวเรือนไปเลย สายด้านล่างก็ดูแบบเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน ดังนั้นมันก็เหมือนกับนาฬิกามันไม่ได้ดูเล็กมากอ่ะคือถ้าเกิดมองแค่หน้าปัดวงกลมด้านในสีน้ำเงินเนี่ยอันนี้เล็กจริงนะครับค่อนข้างจะรู้สึกว่านิดนึงคือใหญ่กว่านี้ได้ก็จะดี แต่ว่าถ้าเกิดมองในภาพรวมเนี่ยต้องบอกว่า perfect size มากๆนะครับ อันนี้ใส่สบายใส่ดีมากๆเนี่ยพอมองไกลๆเนี่ยก็ ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นนาฬิกาไซส์เล็กอะไรมากเกินไปนะก็ดูเข้ากับข้อมือของผมดีใช้ได้เลยนะครับส่วนเรื่องการใช้งานนะครับนาฬิกาไซส์เล็กๆอ่ะมันใส่สบายอยู่แล้วนะครับก็จะมีแค่อย่างเดียวเลยก็คือเรื่องไอ้รอยขนแมวที่มันจะมาบนขอบ bezel ด้านนอกนี่แหละอันนี้มาชัวร์นะครับแล้วก็พวกรอยต่างๆนานาที่มันจะมาตามพวกข้อต่างๆนานาพวกสายอย่างเงี้ยอันนี้มันก็จะเกิดขึ้นอยู่ละอย่างอันเนี้ยผมจะเกิดรอยตรงเนี้ยเห็นชัดมากนะครับก็ไม่รู้ว่าเอาไปโดนอะไรมาจำไม่ได้ละนะครับจู่ๆมันก็มาเลยซึ่งแรกๆก็ใจเสียเล็กน้อยนะครับแต่ว่าสักพักหนึ่งทำใจได้ละดังนั้นเนี่ยยังไงมันก็น่าจะมีรอยขีดข่วนในการใช้งานอยู่เรื่อยๆนะผมว่าเรามองข้ามเรื่องนี้ไปแล้วก็ใช้งานให้สนุกดีกว่านะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะปกป้องจริงๆนะครับทนรอยไม่ไหวจริงๆผมว่าอาจจะไปติดฟิล์มไอ้ตรงนี้ก็ได้นะครับไอ้ตรงที่มันเป็นตัวขอบเงาอ่ะเอาแค่ตรงนี้พอนะครับเพราะว่าผมไม่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยเสีย feeling ของตัวสายหรือว่าความรู้สึกของสายตอนมาเกาะบนข้อมือหรือว่าเวลาเรานิ้วลูบสายอย่างเงี้ยอยากให้เพื่อนๆได้จับความรู้สึกแบบนี้ไว้ตลอดเวลานะครับคือไม่อยากให้มันมีแบบพลาสติกหรือว่าอะไรมาขวางกั้นเราอ่ะเพราะว่าการลูบแบบนี้แค่เนี้ยผมว่าก็ฟินแล้วอะนะครับอันนี้คือการผลิตที่สุดยอดมากๆจริงสมกับการที่เป็น Holy Trinity จริงๆนะครับอันนี้ก็เป็นการใช้งานที่เอามาเล่าสู่กันฟังนะอ่ะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนสายให้ดูนะครับเพราะว่าเรือนนี้เนี่ยมันมาพร้อมกับระบบการเปลี่ยนสายที่เรียกว่า genius มากๆนะครับคือฝาหลังเขาเนี่ยมันจะมีตรงนี้เป็นติ่งที่เราสามารถเอานิ้วเกี่ยวได้นะครับแล้วเราสามารถถอดสายได้เลยแบบโดยง่ายนะอย่างเงี้ยเอานิ้วกดลงไปตรงสีเทาๆนี้นะครับแล้วก็ดึงลงแบบนี้ปุ๊บแล้วก็ดึงออกได้เลยเนี่ยคือตัวเกี่ยวมันเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย เป็นเขี้ยวเล็กๆแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยเราสามารถถอดได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาอุปกรณ์อะไรเลยนะผู้หญิงก็ทำได้นะครับผู้ชายก็สบายหายห่วงอยู่ละเนี่ยดึงออกมาปั๊บจบแล้วนะครับสุดยอดมากแล้วก็สายเนี่ยเวลาจะเปลี่ยนก็คือแบบโอ้โหอย่างสะดวกเลยนะครับสมมุติว่าผมจะเปลี่ยนเอาตัวสายยางมาใส่นะผมก็เกี่ยวนี่ก่อนทีนึงให้มันง้างรูไว้แล้วก็เอามาเกาะลงไปแบบนี้ ปุ๊บปล่อยเรียบร้อยละนะครับเร็วมากๆเนี่ยนะครับข้างนี้ก็จบอย่างรวดเร็วเลยแล้วก็แน่นหนามากไม่มีทางหลุดเลยนะครับอันนี้เป็นระบบเปลี่ยนสายที่ สุดจริงนะครับสมราคามากๆผมเข้าใจอย่างถี่ถ้วนแล้วแหละว่าทำไมมันถึงราคาสูงนะครับเพราะว่าเขาใส่ใจในทุก detail จริงๆแม้แต่การเปลี่ยนสายการขยับข้อการขยายสายทุกอย่างคือทำมาในระดับที่แคร์ทุกอย่างเลยว่าเราจะใส่ใช้งานยังไงจะสะดวกไหมนะครับอันนี้สุดยอดจริงนะซึ่งข้อมือผมกับสายยางเนี่ยผมใส่รูรองสุดท้ายนะครับดังนั้นคนข้อมือเล็กกับผมอีก 0.25 นิ้วอะนะครับประมาณ 5.25 นิ้วก็ยังใส่ได้นะแต่ถ้าเกิดเล็กมากกว่านั้นเนี่ยอาจจะต้องเจาะรูสายยางเพิ่มหรือว่าอาจจะต้องลองไปสั่งสายสั้นดูนะครับแล้วเพื่อนๆลองดูบานพับของเขานะโอ้โหแค่บานพับยังหน้าตาอย่างหล่อเลยนะครับคือ detail แบบมาจัดเต็มมากนะเป็นโลโก้เล่น detail แบบโอ้โหสวยสุดๆนะครับตัวลายสายก็เป็นลายสายแบบ signature ของ Vacheron เลยนะครับสีสวยมากสีน้ำเงินเข้ากับหน้าปัดสุดๆเลยตัว buckle ก็คือหล่อสุดๆนะครับแต่ก็ลอยมาเต็มเลยนะครับเพราะว่าจริงๆผมใส่สายยางบ่อยเหมือนกันนะแล้วก็เวลาจะไปทำงานอย่างเงี้ยที่แบบต้องใช้คอมที่มือเราต้องอยู่ที่โต๊ะ สายยางก็จะเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ เพราะว่ามันก็จะขูดแค่ buckle นี่แหละ ตัวสายก็จะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ซึ่งรอยก็อย่างที่เห็นนะครับ ประมาณนี้มาเต็มมาก ซึ่งไม่ต้องซีเรียสหรอกนะครับ เราซื้อมาใส่ใช้งานอยู่ละ ก็ให้มันเกิดไป พอเป็นสายยางปั๊บเนี่ย feeling ก็จะดูแบบ sport sport ขึ้นนิดนึงนะครับ ดูสบายๆหน่อย เวลาจะไปเที่ยวหรือว่าไปในที่ที่แบบเรากลัวรอยประมาณนึงอ่ะ กลัวว่าจะมีอะไรมากระแทกนาฬิกาเรา หรือว่าที่ที่เราจะมีการคิดว่าเราน่าจะต้องขยับข้อมือเยอะไปชนนั่นชนนี่อยู่บ้าง เปลี่ยนสายยางก็ช่วยได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับ คือสีก็เข้ากับหน้าปัดด้วยนะ แล้วก็พอเป็นสายยางปั๊บเนี่ย มันช่วยเสริมให้ตัวหน้าปัดหรือตัวเรือนเนี่ยมันมีความเด่นขึ้นนิดนึงด้วยนะ คือสายเหล็กอ่ะมันสวยนะครับ มันมีความแวววาว แต่ว่ามันก็จะมีความแบบดึง scene ของตัวเรือนลงไปประมาณหนึ่งนะครับ ก็คือแบบมันจะดูมีความแบบเป็นเนื้อหนึ่งอันเดียวกันนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยสายมันก็จะโดดออกมาละ แล้วก็ทำให้ตัวเรือนที่เป็น steel ที่มีความเงาตรงขอบ bezel เนี่ย มันเหมือนเป็นพระเอกของตัวนาฬิกาได้แบบชัดเจนมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็น option สายยางนะ ซึ่งผมก็ค่อนข้างจะชอบมากนะ ผมใส่พอๆกันเลยนะครับ สายยางกับสายเหล็กเนี่ยใช้เวลากับนาฬิกาเนี่ยบน 2 สายเนี่ยเรียกว่าใกล้ๆกันมากๆนะครับ ซึ่งอีกสายหนึ่งที่เขาแถมมาให้เนี่ยก็เป็นสายหนัง แต่ว่าสายหนังเนี่ยต้องบอกว่าเป็นสายหนึ่งที่ผมใส่น้อยที่สุดเลยนะครับ คือน่าจะแค่ครั้ง2ครั้งเองอะแล้วก็เก็บยาวเลย เพราะว่ายังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะครับ ซึ่งคุณภาพสายต้องบอกว่าดีมากนะครับ texture ทุกอย่างมาลงตัวมาก แต่ว่า ผมแอบรู้สึกว่ามันธรรมดาไปหน่อยนะครับ ดูแบบไม่ค่อยไปกับนาฬิกาที่มันมาแบบมี detail มีอะไรรายละเอียดเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะโดยที่ตัว buckle เนี่ยเขาจะให้มาชุดเดียวนะ เราต้องมาเปลี่ยนใส่สายเอาเองนะครับ อย่างนี้ผมก็ถอดสายยางออกก่อนนะครับ แล้วก็ดูการถอดตรงนี้นะครับ เป็นอะไรที่แบบมันเก๋มากนะ ตอนแรกผมงมอยู่นานมากว่าจะถอดไอ้ตรงนี้ออกมายังไงนะครับ วิธีการก็คือให้เราทำการเนี่ยดันขึ้นไปแบบนี้นะครับ ให้ตัวแกนด้านบนเนี่ยมันนอนราบไปแบบเนี้ยเอียงๆขึ้นชันขึ้นเลย แล้วเราก็ดันตรงแกนที่มันล็อกด้านล่างเนี่ยลงมาด้านล่าง สังเกตดูนะครับ ปึ๊บ นี่ ปั๊บ แล้วมันก็จะหลุดออกมาเลย คือตอนแรกเห็นปั๊บ เฮ้ย มันจะหลุดเองแบบอัตโนมัติไหมเนี่ยนะครับ คือเวลาใส่ๆไปจะร่วงไหม แต่จริงๆต้องบอกว่าไม่นะ แทบไม่มีทางร่วงเลย เพราะว่าเวลาล็อกของเราอ่ะ มันจะเป็นอย่างเงี้ย ตอนใส่อ่ะมันง่ายนะครับ คือมันมีความแบบอ่ะทรงมันดูเหมือนจะหลุดง่าย แต่ว่าพอเราใส่ใช้งานจริงปั๊บนะ มันจะมีแกนมันล็อกเราด้านล่างแบบนี้นะครับ ซึ่งเราไม่สามารถทำให้มันหลุดออกมาได้ตอนที่เราใส่บนข้อมือได้เลยนะครับ อันนี้คือล็อกแน่นหนามากนะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ผมจะใส่สายหนังเข้าไปในรูรองสุดท้ายนะครับ รูเดียวกันกับตัวสายยางเลย ออกมาก็ประมาณนี้นะครับ ก็โอเคนะ ดูสวยอะแต่ผมแบบ ยังไม่ค่อยรู้สึกว่ามันสู้สายยางได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าชอบแบบไหนนะ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปในตัวเคสนะครับ อย่างง่ายเลย อยู่กับสายหนังออกมาก็ประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างเพื่อนๆ ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับว่าสายหนังเนี่ยเพื่อนๆคิดว่ายังไง ถ้าเกิดให้ผมพูดความรู้สึกส่วนตัวเฉยๆนะครับ คือ ก็สวยดีแต่ว่ามันดู ไม่ได้เป็นนาฬิกาเดรสอะไรแบบนั้นอะคือมันดูแบบเป็น sport luxury มากๆอะมันไม่ได้ดูเป็นนาฬิกาแนวเดรสที่แบบมันจะเหมาะกับสายอะไรแบบนี้นะครับซึ่งก็ลองดูนะครับผมไม่ชี้นำเยอะแล้วกันนะเพราะว่าเผื่อมีบางคนชอบก็อาจจะลองไปใช้งานดูได้ออกมาก็ประมาณนี้นะครับ ก็โอเคนะคือถ้าเกิดให้พูดแบบกลางๆก็ถือว่าเป็นอีกสายหนึ่งที่สีไปด้วยกันกับหน้าปัดได้ใช้ได้นะครับสีอาจจะไม่ได้ match กันมากแต่ว่าภาพรวมก็จะดู casual ดูสบายตาดู chill ขึ้นแต่ว่าการทำให้มัน casual เนี่ยสายยางมันก็ทำได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เลยว่าเราจะชอบสายแบบไหนนะเนี่ยสายยางประมาณนี้สายหนังประมาณนี้นะครับซึ่งโดยสรุปเลยนะครับนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยต้องบอกว่าทีแรกผมก็แอบหวั่นๆเหมือนกันนะว่ามันจะคุ้มราคาค่าตัว 870,000 บาทหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันเป็นนาฬิกาที่ไซส์มันเล็กอะ่ะคือเวลาเราซื้อนาฬิกาไซส์เล็กๆแต่ราคาแพงอะ่ะผมจะมีความรู้สึกแบบเป็นโรคจิตอย่างหนึ่งอะ่ะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยตัวเนื้อเหล็กมันก็นิดเดียวขนาดมันก็นิดเดียวทำไมมันแบบถึงแพงขนาดนี้อะไรเงี้ยจะรู้สึกถึงความไม่คุ้มนิดนึงอ่ะเวลาเราซื้อนาฬิกาเรือนจิ๋วๆนะครับทีแรกอ่ะก็คิดกับเรือนนี้เหมือนกันว่าแบบเฮ้ย34 มิลเองอ่ะทำไมราคาขายเกือบล้านเลยแต่พอได้ใช้งานปั๊บนะผมรู้สึกว่ามันเป็นนาฬิกาที่คุ้มมากนะครับคือผมเข้าใจเลยว่าทำไมนาฬิกามันต้องราคาสูงขนาดนี้เพราะว่าใน detail ทุกอย่างอ่ะเขาใส่ใจเขาทำให้แบบมันสามารถแก้ปัญหาแล้วก็ตอบโจทย์คนอยากใช้งานนาฬิกาได้มากจริงๆนะครับทั้งเรื่องการขยายสายเหล็กแบบนี้นะครับที่แบบต้องบอกว่าแค่นี้ก็คือนวัตกรรมอย่างหนึ่งที่สุดยอดมากๆแล้วนะครับแล้วก็เรื่องการเปลี่ยนสายที่เปลี่ยนได้เองแบบง่ายมากๆนะครับการให้สายมาถึง3เส้นซึ่งคุณภาพสายพวกนี้ขายแยกนี่ก็แบบเป็นเส้นหนึ่งก็หลายหมื่นแล้วนะครับก็ให้มา3เส้นเลยก็เอาไปเลือกเปลี่ยนกันได้สนุกๆแล้วก็เรื่องของคุณภาพการผลิตที่ต้องบอกว่าอยู่ในระดับ top ของโลกจริงๆอ่ะทำให้เรือนนี้เป็นหนึ่งในเรือนที่ผมก็ค่อนข้างจะชอบมากนะและยิ่งด้วยไซส์มันที่แบบเล็กๆจิ๋วๆแบบนี้โอ้โหใส่สบายจัดๆเลยนะครับดังนั้นก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในลูกรักเรือนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะที่หลังจากนี้ก็คงใส่บ่อยมากๆแล้วก็น่าจะเละเทะเกิดรอยขึ้นอีกเยอะเลยซึ่งเดี๋ยวยังไงมีโอกาสจะเอามาอัปเดตให้ดูกันว่ารอยเนี่ยมันเละเทะไปถึงไหนแล้วนะครับคลิปนี้ก็ให้ดูรอยประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงก็รอดูในอนาคตกันนะสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ